สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้ทานข้าวกับน้องปูนนะคะ วันนี้ก็จะมีเมนูปลาทอดหมูกรอบ แล้วก็น้ำพริกกระเทียม ใส่น้ำปลามะนาว น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บถ้ามีนะคะ ตอนนี้คือ <coughs> หมูกรอบและปลาอยู่ในหม้อทอดของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่า นี่ เนื้อเต้นกันสุดๆเลยนะคะ โอ้ เกือบหน้าแหกแล้วนะคะ หั่นแตงกวาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะตำน้ำพริกเนาะ ตำน้ำพริกมีพริกกระเทียมนะคะ อ่ะ ไปตำกันดีกว่า ก็จะตำได้ประมาณนี้เลยนะ นี่ประมาณนี้ ผงชูรส น้ำตาล น้ำมะนาว นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไว้กินกับหมูกรอบ แล้วก็ปลาเนาะ ชิมกันดีกว่า อ่า พอเราได้แล้วเราก็ตักข้าวเลยนะคะ วันนี้มีแตงกวาแก้มนะคะ นี่เอาใส่จานลงไปเลยค่ะ เป็นหมูกรอบกับปลาทอดนะคะ นี่ไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรนะคะ เขาทอดปลาซักเกอร์ให้ก็กินเนาะ เป็นร้านจีนนะคะ วันนี้คือวันก่อนวันปีใหม่นะคะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะ ขี้เกียจทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าขี้เกียจล้างจาน ไม่อยากล้างจานข้ามปีนะคะ ก็เลย นี่ มีปลาทอด หมูกรอบปลาทอดนะคะ เป็นอาหารลดน้ำหนักเนาะ เราก็ ใส่นี้ลงไปเสร็จปุ๊บ น้ำจิ้มที่เราตำ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่า นี่นะคะ ปลานะ ใส่กับข้าว แล้วก็ ตักน้ำจิ้มใส่ลงไป น้ำจิ้มบอกเลยว่าสุดยอดมาก เพราะว่าใส่ผงชูรสเยอะมากนะคะ ทานข้าวกันค่ะ ร้อน